สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราสองคนนะครับผมมาพร้อมกับ
ค่ะ
ข่าวสารของคุณแอนอรดีแล้วก็คุณบอยศิริชัย จะมาผ่าดวงของบอสใหญ่ของหมอลำใจเกินร้อยกันหน่อยดีกว่าอืม
ค่ะ ใช่ค่ะ
เนื่องจากคุณบอยศิริชัยเกิดวันที่
ค่ะ
ยี่สิบหก มิถุนายน อยู่ในเกณฑ์ของลัคนาราศีเมถุนครับอ่า
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
ราศีเมถุนดวงของคุณบอยศิริชัยการเงินการงานความรักเนี่ยจะเป็นยังไง แล้วก็ต้องพ่วงไปถึงคุณภรรยาด้วยนะเพราะว่าเป็นคู่ชีวิตกันแล้วใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ อืมใช่
เราจะมาเปิดดวงโดยหมอลักษณ์ฟันธงกันนะครับว่า
ใช่ค่ะ
ลัคนาราศีเมถุนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้จะเป็นยังไงบ้าง
อืม
มาฟังกันครับผม
ค่ะไปฟังกันค่ะ ลัคนาราศีเมถุนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ
อืม
หลายคนถามว่าทำไมเมถุนดวงดีก็มีเหตุผล
อือฮึ
เพราะเมื่อ สามถึงสี่ ปีที่แล้วมีราหูทับ
อืม
ทำให้มีการต้องเปลี่ยนงานย้ายงานย้ายบ้าน พ่อแม่เจ็บป่วยที่ผ่านมาทำอาภัพมากทีเดียว
อืม
คุณจะดีขึ้นอย่างแน่นอน เพราะทั้งหมดคุณผ่านมาแล้ว
อือฮึ
อาการงาน คุณจะมีปัญหาไม่เป็นตามระบบที่ตั้งใจ ตั้งแต่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมี จะมีความมั่นคงในรอบ สิบสอง ปี
อืม
ดวงการงานจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น และมีการขยับขยายสำเร็จ คุณต้องตั้งตัวและตั้งต้นให้ได้ ระวังเรื่องการติดต่อสื่อสารจะไม่เป็นตามปรารถนา การเรียนหากไปเรียนต่างประเทศจะดีมาก อันนี้เรื่องการงานนะ
อืมอันนี้คือการงานเนาะ
อืม
อืม ก็คุณอาจจะมีปัญหาคือในช่วงของต้นสิ้นปีที่แล้วใช่ไหมแต่เริ่มแต่เริ่มตั้งแต่วันที่
ใช่ ตั้งแต่อืม
สอง ธันวาคมไปจนถึงตอนเนี้ย
ค่ะ ตอนเนี้ยอืม
อ่า คุณจะมั่น มีความมั่นคงมากที่สุดในรอบ สิบสอง ปี
ใช่ สอง สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
อืม
น่าจะเริ่มคบกับคุณแอนแล้วตอนนั้นเริ่มมีการพูดคุยแล้ว
อื ม
เราไปดูจากที่เราไปดูที่เขาให้สัมภาษณ์จากรายการต่างๆเนาะ
ครับ
เขาเริ่มคุยกันแล้วก่อนหน้านี้คุณแอนบอกว่า
อืม ๆ ครับ
อ่า ได้มีการคุยกันเรื่องธุรกิจกันเนี่ย ช่วยกันมานานแล้วแต่ไม่ได้เปิดเผยแค่นั้นเองมีการปรึกษากันมานานแล้ว
อืม ครับผม
ก็หมายความว่าคุณบอยน่ะ ตั้งคบกับคุณแอนน่ะคือปรึกษากันมาตลอด ก็หมายความว่าเนี่ยเป็นไปตามที่ดวงเขาเขาบอกว่า
ครับ
เออเนี่ย
อืม
มีจะสำเร็จขึ้น มีการขยับขยายที่ดีขึ้นเนาะ
ครับผมอืมอันนี้ก็คือด้วง
อืม
ดวงเรื่องของการงานเนาะ
การงานเนาะเอามาดูการเงิน
ครับ
การเงินจะดีตามการงาน เงินทองไหลมาเทมาตลอดปี หากไปลอดต่อเงินต่อทองที่วัดแค จะดีและต้องสร้างบุญสร้างกุศลให้มากขึ้น นี่
พูดถึงการเงินบอกว่า
อืม
อะไรนะ
เงินทองไหลมาเทมาตลอดปี
อืมตลอดทั้งปี
เพราะว่ามันจะดีตามการงาน
จริง ๆ อือฮึ
เงินน่ะมาตามงาน เพราะว่าพอพองานดีแล้วเงินก็ตามมาไง
อืม
อืม
อ่ะพูดถึงเรื่องของการ การเงิน การงานงานก่อนเนาะเราก็เห็นได้ว่าฤดูกาลที่ผ่านมา
เออ ค่ะ
คิวงานของใจเกินร้อยคือแน่นมาก
โอ้โฮ
คิวงานของคุณแอนอรดีเองก็แน่นมาก
อืม
แล้วก็มาพูดถึง เขาไม่ได้มีแค่ธุรกิจในเรื่อง เรื่องของแบบว่าหมอลำนะ
ใช่
เขายังเป็น คือทำธุรกิจอีกแบบว่า อย่างอสังหาริมทรัพย์
อสังหาริมทรัพย์ก็มีอืม
อย่างทำบ้านจัดสรรที่
ค่ะ
ปล่อย ปล่อย ปล่อยจองออกมาแล้ว ก็คือจองเต็มหมดแล้วไหนจะทำ
อา
กำลังทำโรงแรม resort อีกอา
โรงแรม บอสกรีนอืม
อา แล้วก็บอสแคร์อีก
บอสแคร์ผลิตภัณฑ์เสริมความงามหลาย
ผลิตภัณฑ์เออ
ๆ อย่างเลยอืม
หลาย ๆอย่างจริง ๆ แล้วอย่างฝั่งภรรยา ก็คือคุณแอน อรดี
ค่ะ
ก็มีแบรนด์เป็นของตัวเอง ก็คืออรดีแบรนด์
ใช
อันนี้ก็คือหลังจากจบฤดูกาลของหมอลำใจเกินร้อยมาเนี่ย
่
งานของอรดีแบรนด์มีแทบทุกวันงานเต็มมาก ส่วนใหญ่เป็นงาน
เต็ม
เอ บี หมดเลย
ใช
เอ บี ก็คือเป็น่งานคู่อื่
ใช
ม
บางวันก็มีวิ่ง สอง งานก็มีอืมสองงานก็มี
ใช่ครับถือว่า ถือว่าในเรื่องของการงานอะ คือปีเนี้ย แล้วปีที่แล้วอะเราเห็นเลยว่า ตั้งแต่ทั้งคู่คบกันมาเหมือนมันเสริม เสริมดวงกันไหมเออทำให้
ใช่ ๆหนุนดวงกัน
ทำให้การงานอะเหมือน เหมือนแน่นขึ้น เพิ่มขึ้นงานเยอะมากขึ้น
ใช่
แล้วมาพูดถึงการเงินมันพ่วงกันไงพองานเยอะเงินก็เยอะขึ้นมาอีกอืม
ใช่ ใช่ อาอันนี้ อันนี้ถือว่าตรงเนาะ อามาพูดถึงความรักบ้างค่ะความรัก
ครับผม ครับ
ความรัก คนที่เกื้อกูลคุณคือคนรัก นี่ไงนี่ไง
นั่น อืม
ให้สังเกตคนที่เข้ามา ถ้าไม่สนใจงานของเรา เราจะทำอะไรก็ไม่ยุ่งปล่อยเรา เขาคนนั้นไม่ใช่
อืม
ให้หาคนใหม่ทันที ถ้าถ้าคนเป็นคู่กัน
อือฮึ
งานดีเกื้อกูลกันเป็นอย่างมาก
อืม
คู่ของคุณจะส่งเสริมในทุกทาง มีการขยับขยาย เงินทองไหลมาเทมา ได้คู่ดี มิตรดี หุ้นส่วนดี อุ๊ย ขนลุกจริง
โอ้โฮ อันนี้ตรงมาก
ๆ จริง
ดวงความรักตรงมาก ขอ อะ อ่านใหม่ซิ
อะ อีกทีเนาะ
อืม
คนที่เกื้อกูลคุณคือคนรัก
อืม นี่
ให้ ส นี่
เอานี้ก่อน
เออ
จริงนะตั้งแต่คบกันมานะ
จริง
ตั้งแต่เปิดตัวเป็นแฟนกันเนี่ย
อืม
เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างแม่ยกคือเพิ่มมากขึ้นไง
โอ้โฮ
เพราะว่าแต่ละคนเขามีแบ้น แม่ยกของตัวเองอยู่แล้ว
ใช่
ใช่ไหม
ๆ
พอมาคบกันแล้วแม่ยกอะ มันมาเหมือนมาคูณ สอง อะ
อา
เออ ทำให้บ้านฮัก เอ บี เนี่ยเกิดขึ้น แล้วพอมีบ้านฮักเอ
อืม
บี เกิดขึ้น ก็ทำให้มีคนสนับสนุนเยอะขึ้น
ใช่
อืม
เนี่ย คนรักเกื้อกูลเนี่ยเห็นไหม
อือฮึ
คนรักเกื้อกูล เกื้อกูลกันเป็นอย่างมากส่งเสริมในทุกทาง
ครับผม
เนี่ยแล้วก็มีการขยับขยาย
อืม
ขยับขยายในที่นี้ ก็คือเขา พอเขาคุยกันเหมือนตอนแรกเนาะ เขาคุยกันแล้วก็คือคุยเรื่องธุรกิจ ทำอย่างนู้นอย่างงี้ปรึกษากัน
อืม
ปรึกษากัน
แต่ละคนมีประสบการณ์มา
อือฮึ
เยอะพอสมควร
ใช่
พอเอาประสบการณ์มานั่งคุยกันแล้วแชร์ประสบการณ์กัน
แชร์กัน อืม
ทำให้ สอง คนเนี้ย คือเป็นคนที่แบบว่า คือเหมือนแบบ เหมือนมันมีไอเดียเพิ่มขึ้นมา
อา
จากที่ปกติบอย
อือๆ
ศิริชัยบริหารวงคนเดียว ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
ก็อาจจะ เออ แบบนี้ แต่พอมีแอนก็จะมา
อืม
มาแชร์แชร์ความคิด
อือฮึ
แชร์ไอเดียกันแล้วว่า
ใช่
เราจะทำวงยังไงให้มันเป๊ะปังขึ้น
อืม
แต่ว่ามาตรฐานของเขาอะดีขึ้นมาทุกปีอยู่แล้ว แต่เชื่อว่าพอปีเนี้ยแอน
แน่นอน
อรดีมานั่งเป็นผู้บริหารร่วมกับบอย ศิริชัยเนี่ย
ค่ะ
ผมว่าน่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้นมา แล้วน่าจะมีอะไรแบบว่าที่มาทำ
อืม
ทำให้เซอร์ไพรส์แฟนคลับแฟนเพลง
อืม
อืม
อ่ะอันนั้นถือว่าดีมากมาดูสุขภาพค่ะ
ครับ
สุขภาพดูแลครอบครัว ดูแลพ่อแม่ให้มาก
อืม
และผลบุญของคุณจะส่งเสริมคุณ โอ้ยเรื่องนี้ไม่ต้องห่วงเลย
ใช่
อืม
เขาก็คือบอย ศิริชัยอะเป็นคนที่น่ารัก
ค่ะ
มีความกตัญญูอยู่แล้ว ดูแลพ่อแม่ดีมากรวมไปถึงดูแลไปถึงแม่ของภรรยา
ค่ะ
อย่างเงี้ยครอบครัวของภรรยา
ค่ะ
อย่างเงี้ย คือดูแลดีหมดเลย เขาเป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่คนน่ะดีมาก อย่างเขาดูแลแอน อรดีก็ดีมากเลยนะ
อืม ดีจริง
คือเห็นไหมติดแฟนมาก ติดเมียมากจนถึงแบบว่าแทบไม่ปล่อยเลยนะ
เออ
ช่วงเนี้ยไปไหนเหมือนตัวติดกันเหมือนปาท่องโก๋เลยนะ ไปดูแลกันตลอดเวลาอยู่แล้วอืม
จริง เนี่ยต้องบอกว่าเนาะดวงคนคุณบอยศิริชัยเนาะคือแบบตรงเลยจริง
จริงตรงมากเลยเนาะ
ๆ อันนี้ตรงเลยจริง
อืม
ๆ
ครับ
ต้องยอมรับเลยว่าเอ่อหมอลักษณ์เนี่ย หมอลักษณ์อะเนาะคือแบบว่าอืม
หมอลักษณ์ฟันธงครับอืม
ดีจริง ๆ ค่ะ ตรงทุกอย่างเลยตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่เมื่อต้นปีของเออท้ายเอ่อเอ่อท้ายปีของท้ายปีที่แล้วเนาะบอกว่าเออกำลังเริ่มนู่นนี่นั่น
ครับผม ท้ายปีที่แล้ว อืม
ไม่ค่อยแบบโอเคเท่าไหร่พอเริ่มมีคนที่คุยคนรักนะเริ่มเสริม เสริมการงาน
อืม
พอเสริมการงานปุ๊บเงินทองก็ไหลมาเทมา
ครับ
จนหลังจากที่เขาแต่งงานกันอะ
อืม
อ่ะเอาง่ายๆเลยตั้งแต่หลังจากแต่งงานกันปุ๊บทุกอย่างปังหมดเลย
ปังสิ เดินหน้าออกรายการทีวีแบบว่าคิวแน่นมาก
คิดได้ว่าซุปตาของเมืองไทยอ่ะยังไม่เท่ากับเอ
อืม
เอ บี ออกงานนะคะตอนเนี้ย
อือฮึจริง ๆจริงๆ
บอกตามตรงเลยว่าซุปเปอร์สตาร์ของเมืองไทยยังออกงานไม่สู้เท่ากับแอนอรดีกับบอยศิริชัยออกงานคู่
อืม จริง
หลายหลายรายการเราพูดตลอดว่าจีบบอยแอนกับบอยนะหาคิวตลอด หาคิวกับแอนบอยไปสัมภาษณ์ไปออกรายการตลอด
อืม
ต้องบอกว่าเป็นขวัญใจมหาชนจริง ๆ
จริง
อืม
ถือว่า ถือว่าตรง ตรงมาก
ตรงค่ะตรงค่ะ
ๆในสิ่งที่เราอ่านมาเนาะ อาจจะเป็นดวงรวมนะครับผมของชาวราศีเมถุน
ค่ะ
แต่เอามาอ่านแล้ว เออ
อืม
มันก็จริงเนาะ แม่นเหมือนตาเห็นอยู่เหมือนกันบางทีเนาะ
ค่ะ
สำหรับบางคนก็คือเชื่อเรื่องดวง
ค่ะ
แต่จริง ๆ เชื่อไว้ก็ดีเหมือนกันบางทีอืม
ค่ะเดี๋ยวดีอันไหนดีก็เชื่อไว้ แต่ว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับรับชมรับฟังเนาะ
ครับผม
เพราะว่าอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล แต่ที่เรานำมาพูดในวันนี้คือ
ใช่ครับ
เรารู้สึกว่า โอ้ มันตรงกับคุณบอยศิริชัยเนาะทำไมชีวิตเขาถึงเป๊ะถึงปังจังเลยเราก็เลยขอหยิบ
อา อืม อยากรู
ขอหยิ้บยก ใช่อยากรู้แล้วก็ขอหยิบยกอ่าที่หมอลักษณ์ได้ดูดวงไว้
อา
เราก็เลยนำมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังน่ะได้ดูกันว่าอ่าคุณบอยศิริชัยคือเป๊ะปังจริงๆอืม
จริงเออ เพราะฉะนั้นก็คือ รอติดตามต่อไปเนาะ
ฟันธง
ในสิ่งที่ว่า แต่ว่าเราคิดว่ามันจริงหมดทุกข้อแล้วนะ
จริงจริง
อืมจริงหมดทุกข้อไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรัก
จริงจริงอืม
แล้วก็สุขภาพ สุขภาพก็แทบไม่ค่อยเห็นเขาเจ็บป่วย
ใช่ ไม่ค่อย
อืม
แต่ที่อยากจะเน้นเลยคือที่ดวงที่บอกออกมานะว่าคู่ชีวิตนะเกื้อกูลแล้วก็หนุนดวงกัน อันนี้เราเชื่อจริงๆร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ๆ อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่าคุณบอยศิริชัยกับคุณแอนอรดีคือเกื้อหนุนเกื้อ ดวงหนุนกันน่ะอืม
ครับ แต่แอบลุ้นอย่างหนึ่งนะในดวงความรักน่ะ แอบลุ้นว่าจะมีเบบี๋เมื่อไหร่
เออ ใช่ๆๆ
เออ
อืมเนี่ย
แอบลุ้นอยู่เหมือนกัน เพราะว่าทั้งคู่ก็พร้อมแล้ว หลังจากที่แต่งงานกันมาหลายเดือนแล้วเนาะ ทั้งคู่ก็พร้อมแล้ว อยากแบบว่า
ค่ะ
<tsk> อยากเป็นคุณพ่อคุณแม่กันแล้ว แล้วแฟนคลับ
อา
เอฟ ซี ในบ้านฮัก เอ บี เขาก็รอคอยทายาทเนาะทายาทของ
ค่ะ
เอ บี อยู่อะไรอย่างงี้อืม
ค่ะ ยังไงก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปเนาะว่าจะมีน้องโรเล็กซ์เนี่ยเมื่อไหร่เนาะ
ใช่ครับอา
ค่ะ สำหรับวันนี้เนาะนำดวงของคุณบอยศิริชัย คุณแอนอรดีมาฝากเนาะพี่น้องเนาะถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราสองคนด้วยนะคะ
ครับผม
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ